เอ้ยมีข่าวเข้ามา เขื่อนขุนด่านน้องไบรท์ เขื่อนขุนด่านปราการชล นครนายกใช่ไหม ปล่อยน้ำกลางดึก ทำให้ ล้นตลิ่งทะลักท่วมรีสอร์ทถึงห้องนอนนักท่องเที่ยวเลย หนีตายมาเจอน้ำไหลเชี่ยวถึงเอว รถยนต์นักท่องเที่ยวกับรีสอร์ทเสียหายไม่ต่ำกว่า20คัน
โอ
นี่
้
ตี 2ที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับ
คือกู้ภัยกู้ชีพได้รับแจ้งนะคะ
โอ้
ทั้งประชาชนทั้งนักท่องเที่ยวติดกันอยู่ในบ้านเพราะน้ำมาแบบฉับพลันเลยค่ะรีสอร์ทบางแห่งนี้ต้องช่วยเหลือนักท่องเที่ยวคืออพยพออกไป กู้ภัยก็ต้องประสานเอาเรือท้องแบน เข้าไปช่วยนักท่องเที่ยวจุดนัดพบคือสวนลุงเล็กน้ำเนี่ยท่วมเป็นพื้นที่วงกว้าง อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นมีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งบอกมาจากอยุธยา
อืม
นอนพักอยู่ในห้องตี 2รู้ตัวอีกทีมันท่วมเตียงค่ะ
อืม
สะดุ้งรู้สึกตัวก็รีบเก็บของกันออกมามันทั้งเชี่ยวทั้งแรงสูงเท่าเอวอะค่ะ
อืม
แล้วรถยนต์ของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ถูกน้ำพัดหายไปเลยคันหนึ่งนะคะ
โอ้ โอ้
อีกคันก็อาการไม่ค่อยดียืนยันไม่เห็นมีใครมาเตือนอะไรล่วงหน้าเลย
อืม
เนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่รีสอร์ทก็บอกนะคะว่ามวลน้ำมันเข้ามาเที่ยงคืนกว่าๆแล้วค่อยๆเพิ่มระดับเรื่อยๆจนเอ่อล้นตลิ่งแล้วไม่กี่นาทีเอวเลย
อืม อืม
ไม่มีประกาศแจ้งเตือนล่วงหน้า
เขาต้องแจ้งเราเนี่ยเนาะ
นี่ครับ น้ำเขื่อนเปิดโดยพละการ
โอ้โห
อันนี้ตรงสะพานเขื่อนนะครับ
คือที่ได้รู้ว่าเป็นน้ำจากเขื่อนขุนด่านปราการชลเพราะว่าคุณสิงหาที่เป็นเจ้าหน้าที่รีสอร์ทนะคะบอกว่าลุยกระแสน้ำออกไปเลย
เดี๋ยว
อืม
ตอนที่น้ำมันเริ่มลดนะคะไปดูพบว่ามวลน้ำเนี่ยมันถูกระบายมาจากเขื่อนขุนด่านปราการชล
เรื่องนี้ต้องร้องเรียนครับ ไม่ไหวละ เราได้ร้องเรียน ไม่แจ้งเตือนเลย
ปล่อยน้ำจากประตูระบายน้ำด้านล่าง
เนี่ยถึงโอ้นี่เนาะลอยน้ำนี่ใช่ไหมเนี่ยนะ
เห็นบอกตรงหน้าสะพานตรงสะพานหน้าเขื่อนนะคะ
อืม
ท่วมจนเกือบจะถึงสะพานขาดอีก1 เมตรก็ท่วมสะพานแล้วอ่ะ
อืมโอ้โห
รีสอร์ทของคุณสิงหานี่มีนักท่องเที่ยวอยู่20กว่าคนนะคะเคราะห์ดีไม่มีใครเป็นอะไรแต่ว่าห้องพัก12หลังเก็บข้าวของไม่ทันรถยนต์เสียหายเป็นจำนวนมาก
อืม อืม
ผู้ประกอบการที่พักริมน้ำเขาบอกปกติถ้าเขื่อนจะปล่อยน้ำช่วงกลางคืนเขาจะแจ้งเตือนผู้ประกอบการค่ะเตือนชาวบ้านที่อยู่ริมตลิ่งให้เตรียมรับมือแต่นี่ไม่ได้มีการแจ้งเตือนใดๆแล้วมันเกิดความเสียหายขึ้นเนี่ยค่ะ
อืม โอ้ โอ้โห ปล่อยน้ำใช่ไหม
ค่ะคุณสิงหาบอกอย่างนั้นนะว่าพอน้ำมันเริ่มลดเลยลุยน้ำออกไปดูก็พบว่าน้ำถูกระบายมาจากเขื่อนขุนด่านปราการชล
เอ้า โอ้โห
นี่ครับน้ำเขื่อนเปิดโดยพละการ อันนี้ตรงสะพานเขื่อนนะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องร้องเรียนครับ ไม่ไหวละ เราได้ร้องเรียน ไม่แจ้งเตือนเลย
โอ้โห อ่ะ เอา ตายตายตายเคราะห์ดีปลอดภัยนะ แตกตื่นกันสิเนี่ย
เขาต้องแจ้งเราเนี่ยเนาะ
ท่านผู้ชม